แล้วเยนมาดูอะไรนี่เคสพิเศษเว้ยเคสโหดตัวนี้เป็น iPad ปกตินี่แหละที่ทุกคนเห็นนะแต่ว่าผมจะบอกให้ว่านะสำหรับคนที่มีเครื่องนะครับแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานนานๆเลยอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะจะบอกว่าอะไรและไม่ควรเก็บพวก device พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook หรือว่าอะไรที่มีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับไว้ในที่ร้อนจัดๆนะครับแล้วก็ปล่อยแบตหมดเนี่ยนานๆเลยแล้วมาชาร์จทีเดียวปั้งเข้าไปเลยนะมันเป็นยังไงรู้ปะให้ดูนี่โอ้โห พระเจ้านะครับนี่แบตโคตรบวมเลยนะ ถ้าเรานะครับรู้สึกว่าแบตบวมแล้วเราควรรีบเปลี่ยนไม่งั้นเนี่ยจะเสียหลายอย่าง อย่างเช่นตัวจอเนี่ยเสียแน่นอนนะบางทีนะครับมีสายแพรกี่เส้นพวกนี้มันดึงขาดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเก็บไว้ในที่ร้อนและอย่ามีเครื่องเยอะๆเนี่ยแล้วไม่ชาร์จไว้ควรจะชาร์จมันไว้บ้างครับถ้ามีเครื่องเยอะแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้นะขายทิ้งให้หมดนะครับขายให้ได้ราคาแล้วขายทิ้งไปเพราะว่าเราเก็บไว้ก็เท่านั้นนะครับอันนี้คือนะข้อควรระวังเดี๋ยวไปดูวิธีการทำดีกว่าไป
อันนี้ก็เป็นช่วงส่วนเสริมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเช็คว่าสุขภาพแบตเตอรี่ของ iPad ตัวเองเนี่ยแบตเสื่อมหรือยังสามารถเช็คได้ที่โปรแกรม 3U2 เลยครับผมเป็นโปรแกรมฟรีนะครับสามารถโหลดได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS เลยส่วนแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราใช้แบตของ Pisen นะครับมีประกันให้ 1 ปีเต็มรับรองว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับผม
เป็นไงครับผมทุกคนเห็นทุกขั้นตอนนะเปลี่ยนแบตเส้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้ใช้ได้ยาวๆดูจากบวมๆนะตอนนี้ก็สนิทแล้วเดี๋ยวติดกาวเข้าไปเนี่ยมันก็จบงานได้เนี่ยครับโอเคไหมประกัน1 ปีด้วยชอบไหมชอบโปรดใจติดตามอย่าทำอีกละไป